ยอยิ้มยิ้ม
คุณชยาคะ
ครับ
ในสูตรโบราณ
นี่ไงขยำขยำไปถ่ายนี่น่ากินน่ากินนี่น่ากินเออ
ขยำขยำ
ขยำขยำออกเป็นแผ่น
ขออนุญาตลง YouTube นะคะ
เอาจ้า
เดี๋ยวเพื่อนจะลง YouTube นะคะ
จ้า
เชิญเลยนะคะ โรตีนะคะ มะตะบะไชยาค่ะ
มาเลยมาตะบะ
อยู่หน้า
อร่อย
อยู่หน้านะคะเซเว่นหน้าโรงเรียนลือคำหาเรานี้นะคะ นี่แหละค่ะ อร่อยเลยค่ะ ยกนิ้วให้เลยค่ะ
นิ้วอะไรวะ
ยกนิ้วโป้งยกนิ้วโป้งให้อย่างนี้
นึกว่านิ้วอย่างอื่น
<laughs> ยกนิ้วโป้งให้ เดี๋ยวเอาลง YouTube นะคะ
ครับ
คุณเพื่อนนี่กว่าจะได้กินนะคะ ต้องห้าโมงเย็นนะคะ ถึงจะได้ออกมากินได้
ใช่ ไม่ใช่ธรรมดา
เออ
ดูดูวิธีทำก่อน
เอาหยอให้เบิ้งแน่เด้อหยอ
เออยอให้มึงให้ยอให้มึงเอายออ่ะกระดาษมายอ
ดูคุณชัยยานะคะ จะขยำนะคะ
นี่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  น้ำมันหมดน้ำมันหมดหมดน้ำมันจ้ะ
โอ้ยา โอเย โอเย
โอเค โบราณจ้ะน้ำมันไม่มีแล้วจ้ะ
โอ้โหนี่คือโบราณจริงๆ
ครับ ที่ไม่มีแล้วเปลืองกระดาษชิบหาย
<laughs> อร่อยค่ะ confirm ค่ะ
อันนี้แบบกรอบไม่ต้องขยำ
เดี๋ยวรอบหน้ามาชิมใหม่นะคะ ขอบคุณคุณชัยยาเพื่อนมากเลยค่ะ
Thank you so much
โอเคนะคะ
ครับ